พวัลย์พนักงานราชการที่เดินทางมาพร้อมความฝันและความสามารถพร้อมวาดสีสันบนเวทีแล้วครับ
เดี๋ยวนี้หนูจะพริ้วให้ดูผลจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เอาคนสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ
เก็บรายละเอียดของทุกคนที่ท่านคณะกรรมการคอมเมนต์เก็บหมดรอบนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ
เตรียมเพลงอะไรมาจัดครับ
แก้วปิ้งไก่ค่ะ เด็กๆจ๋าขอเสียงหน่อยเว้ย ไก่มาแล้วจ้ะ อีแก้วปิ้งไก่ ท้ายวัดมาวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติวันหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนนี่ต้องอีที่อ่านลูกค้าปลาน้ำจากพี่จ่อยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละ100ไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งตับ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  ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่ทำไมยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเท่านี้ช่วยซื้อบักซีช่วยหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละ100ไม่แพงหรอกพี่ อ่ะไม่แพงหรอกพี่ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเชิญบนเวทีก่อนเลยค่ะคนสุดท้ายปล่อยเต็มจริง
โอ้โห สนุกสุดเหวี่ยง ใช่
หอบแฮกเลยค่ะ
ๆหอบแฮกใช่ไหม คือเขาขายไก่ไม่เหมือนร้านอื่นเจ้าอื่นที่ผ่านมาเพราะว่าเจ้านี้เป็นไก่อบโอ่ง
ใช่
ใช่ค่ะมีขายตับด้วยอะตับก็มาค่ะเป็นยังไงบ้างพ่อ
ไก่ตัวใหญ่ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อครับ
โอ้โหอีตอนมันร้องตับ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 น่ะ ทำให้พ่อหิวตับ ดีลูกดีพลังเสียงดีแก้วเสียงดีสำเนียงดีการแสดงออกดี เหนื่อยนิดๆก็ไม่น่าเกลียดเนาะพอเราเพลงพันนี้มันสนุกอยู่แล้วก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
ไก่ตัวนี้เป็นไก่เลี้ยงดีเนื้อหนาแน่นบึกบักดีจังเลยนะคะและเป็นแม่ค้าที่ใช้ทุกอย่างของร่างกายกวักลูกค้าหน้าดูโอ้โหสนุกมากขอให้เอาใจช่วยค่ะสู้ๆค่ะ
แรงดีไม่มีตกจริงๆนะคะแต่เพียงแต่ว่าอยากจะขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะคือแช่นานไปหน่อยนิดนึงถ้าเกิดบริหารเวลาบริหารเพลงบริหารโชว์ทุกอย่างจะลงตัวมากๆเลยเพราะเราแรงดีเสียงดีอยู่แล้วโชคดีค่ะ
น้องปุ๊กในเรื่องของการ entertain หนูทำได้ดีนะตรงไหนมุมไหนซัดได้หมดการ entertain มันทำเงี้ยเราก็มีความสุขคนดูก็มีความสุขนะครับขอให้ไปถึงจุดสุดยอดครับ
ฮะไปถึง จุดสุดยอด
น้องคนนี้
ร้องดีไม่มีสะดุด ดูสุดๆยิ่งดูดีใจหาย น้องช่างร้องดีสุดสุดสบาย พี่จะบอกให้ต้องไปดูรักข้ามคลองเอ่ย
รักข้ามคาน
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 ของพี่นะตามที่พี่บอกทุกอย่างเลยลูก
คนสุดท้ายครับผมปกติร้องอาชีพอยู่ที่ไหน
กองกิจการพิเศษแผนกดุริยางค์ฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ
อยู่ฐานทัพเรือ
ค่ะ
ถ้าจะติดต่อไปงานนี้ติดต่อยังไงครับ
มี Facebook ส่วนตัวค่ะทิพวรรณศรีรักษ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อค่ะ 0948493019 จ้ะ
ค่ะ